เอาก็กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดซุผู้ซุคนนะครับ มื้อนี้เราก็สิมาเว้าเรื่องของปลาดุก การเลี้ยงปลาดุกแบบใดให้มันใหญ่ไว เลี้ยงแบบใดให้มันกินหัวอาหารดีแล้วก็โตเร็วเร็วนะครับ นี่ครับ ปลาดุกที่ผมเลี้ยงนี่ ผมเอามาที่แรกก็พันห้าร้อยตัว ตอนตายไปก็ประมาณซาวสามสิบตัวนี่แหละครับ ปลาดุกที่ผมเอามาทำอิฐนี่ก็สิประมาณน้อยกว่าบิ้งตอกนี่ครับ น้อยกว่าบิ้งตอกนี้น้อยหนึ่ง อ่า ตอนนี้ผมเลี้ยงมาสิบห้าวันแล้วครับ ตอนนี้ก็ใหญ่เกือบสิส่ำโป้มือแล้ว แต่ว่ามันอยู่ไกลเนาะ เกือบส่ำโป้มือแล้วครับ แต่ส่ำประมาณนิ้วมือนี่แหละครับ หลายคนมักเจอปัญหาหว่านหัวอาหารแล้วปลาบ่กินอาหารนะครับ อันนี้ผมหากะหว่านเนาะ หว่านหลายไปหน่อยหนึ่งเนาะ ก็เลยเหลือ ที่จริงแล้วปลาที่ผมเลี้ยงนี่กินหัวอาหารดีนะครับ ช่วงแรกแรกเอามาสี่ห้ามื้อ มันบ่สู้กินอาหารปานใดเนาะ ตัวน้อยน้อยจ่อยจ่อยเอามา ตอนนี้ก็เบิ่ง YouTube เนาะ เบิ่งวิธีว่าเฮ็ดจั่งใดให้มันกินหัวอาหารดีแล้วก็ให้ใหญ่ไวเนาะ อ่า สิมาเว้าเรื่องของน้ำก่อน น้ำนี่ ถ้าเกลือปลานี่ต้องเบิ่งน้ำก่อนว่าน้ำมันสิเป็นจั่งใดเนาะ เอามือจุ่มเบิ่งว่าคันว่าน้ำมันเย็นนี่มันบ่สู้กินนะ กินหัวอาหารปานใดเดะ มันบ่สู้กินนะ ต้องให้แดดอุ่นอุ่นหน่อยหนึ่ง คืออย่างตอนเช้านี่ คันว่าอากาศมันเย็น อ่า ช่วงนี้ก็หว่างแลงเนาะ ตะเว็นค่ำคล้อยสิตกแล้วพู้น งาม หว่างแลงมันกินหลาย แต่ว่าอันนี้มันเป็นหัวอาหารที่ผมหว่านมันเหลือเนาะ หว่านหลายหน่อยหนึ่ง ปลาที่ผมเลี้ยงมานี่ ตายประมาณซาวสามสิบตัว ในปริมาณพันห้าร้อยตัวนี่ ประมาณนั้น ถือว่าใช้ได้ มันบ่สู้ตาย มันใหญ่ไวเดะ เคล็ดลับของผมก็คือการให้หัวอาหารนี่แหละครับ อย่างแรกคือผมบอก ถ้าน้ำมันเย็น หน้าน้ำแบบนี้ ตื่นตอนเช้ามา ตื่นมาประมาณหกถึงเจ็ดโมงเนาะ หกถึงเจ็ดโมงก็แดดเริ่มออกแล้ว ให้แดดออกประมาณซาวสามสิบนาทีแล้ว เราจึงหว่าน จึงหว่านหัวอาหารให้มันเนาะ หว่านหัวอาหารให้มันนี่ ให้เบิ่งใกล้ๆเลย ปลาของผมมันสิตัวใหญ่ไวนี่ นี่ อันนี้มันอิ่มแล้ว ตัวใดก็ตุ้ยครับ เรื่องโลด ท้องเบ่ง พูน อันดับสองนะครับ เราต้องเบิ่งหว่านหัวอาหารนี่ บ่ให้มันเหลือ บ่ให้มันเหลือหลายเกินไป สิเฮ็ดให้น้ำมันเสีย อันนี้ก็เหลือก็บ่หลายปานใดนะส่ำนี้เนาะ ถ้ามันเหลือจั่งซี้นี่ จักหน่อยผมก็ตักออก ตักออกให้ปลาอยู่หนองนี่ล่ะ ปลาอยู่หนองนี่กิน ถ้ามันเหลือก็ให้ตักออก บ่ให้มีน้ำเสีย หัวอาหารที่มันเหลือนี่มัน มัน มันจะเปื่อยใส่น้ำนี่ แล้วเฮ็ดให้ปลานี่เบื่ออาหารไว นี่ล่ะครับ เวลามันเบื่อนี่ ถ้าเราเกลือคาบที่สองหรือว่าคาบที่สาม มันก็จะบ่กินปานใดเดะ ก็ยังบ่รู้ว่าเป็นหยังมันจึงบ่กิน มันเป็นนำน้ำบ่จั่งใด ทีแรกผมเอามาสี่ห้ามื้อ มาหว่าน มันเหลือจั่งซี้แหละ ผมบ่ตักออก ปรากฏว่า มาเกลือคาบที่สอง มันบ่กินครับ เหลือองลงองเลงแบบนี้แหละ มันบ่กินหัวอาหาร ถ้าหากว่าปลามันบ่กินหัวอาหาร โอ้ มันเรื่องใหญ่เดะ มันสิเฮ็ดให้ปลาโตช้า เคล็ดลับของการเลี้ยงปลาให้ใหญ่ไวนี่ก็คือ ทีแรกเราต้องเร่งอาหารมัน แต่ว่าก็บ่ให้แบบว่าเร่ง อ่า ก็บ่ บ่ให้ บ่ให้ ก็บ่ได้หมายความว่าจะหว่านซุหว่านซะ ให้มันเหลือมันหลงมันหลายปานนั้นเนาะ เราต้องเบิ่งปริมาณมัน ก่อนหว่านหัวอาหารบ่แม่นว่าหว่านแล้วสิย่างเมือย่างหนีบ่ได้เดะ เราต้องหว่านแล้วก็นั่งเบิ่งมัน ว่ามันกินเหลือหลายส่ำใด เหลือหลายส่ำใดเราก็ตักออก ประมาณนั้นครับ เคล็ดลับที่สามนี่ครับ เวลามันกินหัวอาหารแล้ว ผมจะใช้น้ำที่น้ำที่ผมต่อมานี่ น้ำก็บ่ได้ต่อมาแล้วเนาะ มันกำลังกินหัวอาหาร จักหน่อยผมก็สิต่อน้ำมา ให้น้ำมันสีดลงไป สีดลงไปให้น้ำ นานี่มันเพือดๆให้หน้าน้ำมันมีคราบของหัวอาหารเก่าให้มันไหลออกจากกระชังเราเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้มันมีน้ำใหม่ขึ้นมา มันปลามันก็จะตื่นเต้น มันก็จะลิ้นเก่ง เฮ็ดให้ปลามันผ่อนคลาย บ่ให้ปลามันตื่นกระชังปานใดเนาะ อ่า เคล็ดลับมันก็มีส่ำนี้แหละเนาะครับ ผมก็เลี้ยงมาสิบห้าวันแล้ว ก็ประมาณนี้ ปลาก็โตเร็ว กินหัวอาหารดี ผมรับประกันเลยว่าคันไผเฮ็ดตามคลิปนี้นะ แน่นอน ปลาต้องโตเร็วที่สุด สามวิธีนี้ หนึ่งก็คือ อ่า เบิ่งอากาศ แล้วก็เบิ่งผิวน้ำว่ามันเย็นมันร้อนส่ำใด ให้อุ่นอุ่นจึงให้หัวอาหาร สองก็คือหว่านหัวอาหารนี่บ่ให้บ่ให้มันเหลือจั่งซี้ อ่า สามก็คือเฮ็ดให้ท่อน้ำ เฮ็ดท่อน้ำปล่อยมา คันไผบ่อยากเจาะเป็นรูจั่งซี้ก็เอาน้ำมาโตนลงให้น้ำมันเพือดเพือดก็ได้ ให้น้ำออก คันผู้ใดเลี้ยงใส่เป็นห้วยร่องจั่งซี้ อ่า มันไหลดีก็บ่จำเป็นต้อง อ่า ใส่ท่อก็ได้เนาะ แต่ว่าผมนี่เลี้ยงใส่หนอง หนองนี่ก็ โอ้ เบิ่งธรรมชาติงามพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ล่ะครับ นี่ก็คือ วิธีการเลี้ยงปลาให้โตเร็วของผมครับ ผมรับรองว่ารับประกันเลยว่าภายในห้ามื้อ เอ่อ ภายในสิบมื้อ ปลาของท่านต้องโตเร็วใหญ่ไวแน่นอน ครับผม อันนั้นก็คิดทีแรกมันเฮ็ดจั่งซี้นี่คิดว่ามันสิตาย แต่มันก็บ่ตายเดะ มันเฮ็ดแบบนี้ทุกมื้อทุกมื้อเดะ เวลาไปกวนมันก็แข็งแรงดีก็ จบกันส่ำนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยเด้อครับ